สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูราคาทองคำกันนะครับ วันนี้วันที่ 25 ตุลาคมนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงเนาะ เตรียมตัวอะไรงานก็เยอะ โอเค ราคาทองคำยังไม่ได้ห่างไปจากเมื่อวานเลยนะครับ เหมือนกับว่าจะมาอยู่ที่เดิมที่เราเริ่มวิเคราะห์เมื่อวานเลยนะคะ นั่นก็คือตรงกลาง channel นะคะของ Resistance Daily ที่ 1997.03 นะคะ แล้วก็ Support ข้างล่างที่เป็นตอนนี้เป็น Support Turn มาเป็น Resistance Resistance Turn มาเป็น Support อีกรอบนะครับ ที่บริเวณ 1947.31 นะ เมื่อวานลงไปใกล้แต่ยังไม่ test นะจ๊ะทุกคน ทีนี้ก็หดมาอยู่ที่เดิมเนี่ย เอาไงต่อเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ วันนี้แรงซื้อแรงขายเนี่ยน้อยทั้งคู่เลยนะคะ ก็เป็นการทรงตัวอยู่ด้านบนนั่นแหละ ไม่มีแรงลงนั่นเองนะคะ โอเค ทรงจะ sideway อยู่ตรงกลางใช่ไหม แล้วทีนี้ก็มาลุ้นนะคะ ว่าจะแหกออกด้านบนหรือข้างล่าง โอเค มาดู time frame 4 ชั่วโมงนะคะ time frame 4 ชั่วโมงวันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 1980.70 กับ 1953.48 นะ เมื่อวานลงมาแตะบริเวณ EMA 50 แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปใหม่นะคะ ทุกคนทิ้งห่างซะยาวเชีย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็กลับไปชิดอยู่ด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็สัญญาณกดดันข้างบนก็มาแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็ยังกดไม่ลงนะคะ เพราะว่าแรงขายไม่มีนะคะ time frame 4 ชั่วโมงก็แรงขายไม่มีนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูก็คือจะแหกกรอบข้างบนของ 4 ชั่วโมงขึ้นไปไหม หรือว่าจะลงมา test ซ้ำ EMA 50 แล้วหลุดลงมาข้างล่างนั่นเองนะคะ หรือว่ามา test บริเวณ 1947.31 ให้สมบูรณ์ โอเค เอาสมบูรณ์ด้านไหนก่อน <laughs> สมบูรณ์ด้านไหนก่อน เมื่อวานกี้บอกว่าตัวของราคานั้นนะครับ จริงๆแล้วเขาขึ้นมาถึงแนวระดับฟิโบนัชชีที่ โอ้โห ได้สีเหลืองสดใสเลยนะวันนี้ ที่บริเวณฟิโบนัชชีที่ 61.8 ใช่ไหม แล้วเราบอกว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณนัยสำคัญ เปลี่ยนสีให้หน่อยพี่มันไม่ว้าวเลย ได้จ้ะ ไม่เอา yellow ใช่ไหม โอเค ก็โซนเดิมเลยนะฟิโบนัชชี 61.8 ของเราเนี่ยนะครับ บริเวณราคา 1980 เนี่ย ยังเป็นจุดวัดใจเหมือนเดิมนะคะ ว่าถ้าราคามุดลงใต้ ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปข้างล่างก่อนนะคะ ถ้าย่อตัวลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ทดสอบ support เดิมซ้ำได้ 1953 กับ 1947 และถ้าหลุดนะครับ EMA 50 หรือว่าโซน support บริเวณนี้ลงมานะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญนะคะ ก็คือที่สุดระยะสวิงรายวันเลยนะครับ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันของเราอยู่ที่ 1925 นะ เห็นแล้วนะ อันนี้คือข้างล่าง แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นโซนข้างบน เอ้ยไม่ใช่ มันเป็นเทรนขาขึ้น แล้วจุดวัดใจของเราก็คือตรงนี้เนาะ Fibonacci 61.8 ที่บริเวณราคา 1980 เนี่ย ถ้าปีนขึ้นไปได้นะครับ ก็ไปต่อนั่นเองนะครับ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญคือตรงนี้นะคะ 1997.03 นะครับ แล้วก็วันนี้ Fibonacci ของเราไม่ครบเส้นใช่ไหมเส้นถัดไปหาย ไม่เป็นไรจ้ะงั้นเราดูแนวต้านไปเลยนะครับ ถ้าปีนขึ้นมาข้างบนนะคะ ปีน 1980 ได้ เลเวลถัดมาก็คือ test ซ้ำที่ 1997 นะคะ และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนสุดอยู่ที่ 2007 นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นสูงได้มากกว่านั้นนะครับ resistance สำคัญของเราอยู่ตรงนี้ 2019 ไม่ใช่พศนะคะ อันนี้คือราคาทองคำ spot และถ้าสูงขึ้นกว่านั้นอีกนะครับ คือโซนนี้เลยนะครับ 2040 นั่นเอง เอามองแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกนะว่าให้ติดตามสถานการณ์สงครามในอิสราเอลและ ดูมือที่ 3 มือที่ 4 ด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะกี้ดูข่าวเห็นว่ากองกำลังอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรพันธมิตรเหรอ หลายชาติอยู่นะ ตั้งแต่ อเมริกา เยอรมัน แล้วก็ใครว่า อังกฤษ แล้วก็ประเทศอะไรอีก <laughs> หลายประเทศน่ะเขาไปรอที่ไซปรัสทุกคนเขาไป ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปรอที่ไซปรัสเผื่อมีเหตุรุนแรงอะไรเขาจะได้แบบ ช่วยเหลือทันหรือว่าเตรียมตัวทันอะไรทำนองนี้นะคือทุกคนเขาเตรียมความพร้อม <laughs> คือแบบเฮ้ยทำไมต้องเตรียมความพร้อมขนาดนี้นี่ก็ดูน่ากลัวนะครับ แล้วก็หลายคนก็บอกว่า trigger point ก็คือ อิหร่านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีกลุ่มติดอาวุธนะคะ ที่เชื่อว่าได้รับการสนับสนุนกับอิหร่านเนี่ยก็กำลังเข้ามาตีกันอีลุงตุงนางกับอิสราเอลร่วมกับกลุ่มฮามาสอยู่นั่นเองนะคะ ก็ความรุนแรงมันยังมีนะทุกคนแต่ว่า พัฒนาการของมันนะยังไม่ได้ขยายวงออกไปข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นราคาทองคำก็จะยังทรงๆอยู่ข้างบนนั่นเองนะคะ แต่เมื่อไหร่แบบว่าเอ้ยแนวโน้มว่ามันจะสงบศึกเนี่ยหรือว่ายังไม่มีความคืบหน้าต่อเอ้ยอาจจะไม่บานปลายก็ได้อะไรเงี้ยราคาทองคำก็พร้อมที่จะถูกปรับตัวลงหรือว่าเทลงมาได้นะ โอเคเนาะ มี2ปัจจัยกดดันเลยนะคะ ทั้งด้านปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคด้วย แต่เราเห็นอยู่แล้วนะคะว่าราคาทองคำตอนนี้คือ อยู่ในโซนขาขึ้นนะ โอเค ถัดไป จบยังจบแล้วนะที่เนี้ย <laughs> วันนี้กราฟกี้แปลกๆใช่ไหมใช่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเคลียร์คุกกี้เครื่องแล้วแบบว่าต้อง set indicator ใหม่นะจ๊ะทุกคนอะไรหายไปใช่ไหมเส้น LMA 200 หายไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวใส่ให้พรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> วันนี้ไม่มา เอามาดู time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อยเมื่อวานกระตุกลงไปแรงมากเลยนะ ติดอยู่ข้างล่างเนี่ย แล้วก็พยายามปีนขึ้นไปใหม่ข้างบนนะ ตอนนี้วิ่ง sideway นะคะ ติดอยู่ระหว่าง1975 กับ 1968 เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ดูอีกทีนะคะว่า จะปีนขึ้นข้างบนไหม <laughs> นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้ากดลงข้างล่างก็หมายความว่าราคามีโอกาสปรับตัว ย่อตัวลึกกว่าเดิมก็คือปีนฟิโบนัชชี61.8 ไม่ไหวนั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็ติดตามดูก่อนเนาะ ไปก็ไม่ได้นะครับกลับตัวก็ไม่ได้ไปก็ไปไม่ถึงอยู่นะคะ ตอนนี้รอปัจจัยกระตุ้นนั่นเองนะคะ ส่วนข่าวนะครับที่อยู่ใน ตารางวันนี้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวมากนะคะ มีตัวเลข การซื้อขายบ้านอย่างเดียวนะคะ อาจจะแรงหรือเปล่าเป็นกองสีส้มนะก็ไปติดตามดูได้นะครับ แต่ว่าเย็นนี้นะคะ2 ทุ่มนะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียน กลยุทธ์การเทรดนะคะ ในตัวของ สินค้า ทาง financial เขาเรียกอะไร สินค้า <laughs> เรียกสินค้าเหรอ นะผลิตภัณฑ์ในการลงทุนนี่แหละนะ เกี่ยวกับ CFD นะคะกี้มีคลาสสอนฟรีให้นะวันนี้นะคะ ตอน2 ทุ่มทางซูมนะ ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนเรียนได้ที่หน้าเพจของ Fullerton Market Thailand นะคะ หลายคนอาจจะหาไม่เจอหรือเปล่า โอเค อยู่ในนั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวกี้แปะลิงก์ลงทะเบียนหรือว่าห้องซูมไว้ให้ที่ใต้วิดีโอแล้วกันสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มาเจอในนี้จะได้หาเจอเลยอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าใครแบบเอ้ย หาไม่เจอตรงไหนเลยให้ไปที่แฟนเพจของFullerton Market Thailand เพื่อเข้าเรียนได้นะคะ เป็นคลาสเรียนฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับใครที่อาจจะเป็นมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นในการเทรดแล้ว ยังทำกำไรไม่ได้นะคะอันแรก อันที่สองอาจจะเป็นนักเทรดมือเก่าแล้ว แต่ว่ากำไรยังไม่เคยสม่ำเสมอเลยเนี่ย ฉันพลาดตรงไหนเนี่ยอะไรเงี้ยอาจจะต้องมาวิเคราะห์ตัวเอง แล้วก็ศึกษาวิธีการในคลาสเรียนของเราก็ได้นะคะอาจจะเจอจุดที่เราจะแก้ไขได้นะคะว่าการทำกำไรอย่างสม่ำเสมอได้จากตลาดมันต้องมีอะไรบ้างนั่นเองนะคะสำหรับนักเทรดนะคะ เพราะฉะนั้นเจอกันในคลาสเรียนตอน2ทุ่มนะคะ ตอนนี้กี้เตรียมตัวรอแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย